Make some noise! สวัสดีครับ สวัสดีครับ 네, 아, 자, 오늘 두 번째 공연을 시작했습니다.
วันนี้วันที่สองของคอนเสิร์ตก็เริ่มแล้วนะครับ
네. 어, 어제, 어제랑 좀 달라진 게 있다면 뭐가 있을까요?
ทุกคนเห็นไหมครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนิดนึง
아, 스카프.
อ๋อ ใส่อันนี้มาค่ะ
네. 그리고, 어, 저희 컨디션? 네.
แล้วก็สุขภาพร่างกายวันนี้พร้อมมาก
네. 그리고 여러분들도 어제는 조금 이제 구경하기 바빴던 것 같은데 오늘은 같이 즐기면서 소리 지르면서 같이 재밌게 즐기시는 것 같아요.
ผมว่านะคะเมื่อวานทุกคนอาจจะมาแบบ feel มาชมใช่ไหมครับ แต่วันนี้ทุกคนอาจจะพร้อมมากๆที่จะสนุกสนานพร้อมๆไปกับผมใช่ไหมครับ
제가 생각을 해보니까 어, 어제 이 얘기를 안 했더라고요.
ผมกลับไปคิดดูแล้วครับ ผมว่าผมลืมบอกอันเนี้ยเมื่อวานอะ
뭐 Sunrise야 다들 알고 계실 거라고 생각해요.
เพลง Sunrise ทุกคนน่าจะรู้จักดีใช่ไหมครับ
네, 그 다음, 네, 그 다음에 불렀던 I Just Wanna Know, 뭐 바보같이 같은 경우에는 제가 또 데프라는 이름으로 또 다른 이름으로 앨범을 내는 어, 그런 왜 그러는지 모르겠는데 그런 행동을 하고 있는데 어, 거기에 실려있는 앨범들 중에 하나입니다.
แล้วก็เพลงที่ชื่อว่า I Just Wanna Know นะคะเป็นเพลงที่สองแล้วก็เพลงที่สามที่ชื่อว่า Like a Fool เนี่ยก็เป็นเพลงที่ผมปล่อยอัลบั้มด้วยชื่อ Def ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงมีอีกชื่อหนึ่งแบบนี้ แต่ก็เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มเป็นของ Def นะครับ
네, 그래서 오늘 ENCORE 공연은 어, 제이비뿐만 아니라 데프로서의 곡들도 많이 있으니까요.
วันนี้นะครับในคอนเสิร์ตก็คือมีเพลงของ JB เยอะด้วย แต่ว่ามีเพลงของ Def หลาย ๆ เพลงด้วยนะคะ
네, 데프 제이비의 공연이라고 보시면 되겠네요.
เป็นคอนเสิร์ตของ Def JB แล้วกันนะคะ
ขอเสียงหน่อย 네, 아, 제가 이렇게 이틀이나 어, 이렇게 공연을 할 수 있을 줄 몰랐는데 이틀이나 이렇게 <laughs> 할 수 있어서 다행입니다.
ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมีคอนเสิร์ต encore สองวันแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกโชคดีมาก ๆ เลยนะคะ
네. 어제 말씀드렸다시피 네, 많은 분들이 요청했던 바지를 또 입고 오고
อันนี้ผมว่าผมพูดไปแล้วนะคะเมื่อวาน วันนี้ก็ใส่กางเกงที่ทุกคนชอบมากๆมาให้ทุกคนนะคะ
근데 이거 이제 더 이상 못 입을 것 같아요.
แต่ว่าหลังจากนี้คงใส่ไม่ได้แล้วนะคะ
저기 아버지가 계시는데 아버지가 자꾸 찢으려고 쳐다보고 있어요.
คุณพ่อนั่งดูอยู่ตรงนั้นนะคะ คุณพ่อหน้าตาเขาไม่ค่อยโอเคนะ
사실 저희 부모님이 이런 바지 진짜, 아, 아버지가 이런 바지 진짜 싫어, 진짜 싫어하거든요.
คือคุณพ่อไม่ค่อยชอบสไตล์กางเกงแบบนี้อะค่ะ
옛날에 싸운 적도 있어요. 저는 이런 바지를 너무 좋아하는데 자 꾸 못 입게 해가지고.
เคย เคยทะเลาะกับคุณพ่อเรื่องกางเกงด้วยเพราะว่าผมมาใส่กางเกงแบบนี้แล้วคุณพ่อไม่ชอบไง
제 스타일을 인정을 못 해주는 거예요.
คุณพ่อไม่ค่อยยอมรับในสไตล์ของผมอะ
근데 이제 나이가 들면서 점점 제가 이제 제 생각이 생기니까 인정을 해주시더라고요.
แต่ก็ตอนนี้ก็เริ่มยอมรับแล้วค่ะเพราะว่าเห็นว่าผมก็โตขึ้นไงคะ
근데 지금 그게 문제가 아니라 지금 이거 거의 터질 것 같아요.
แต่คือปัญหาตอนนี้คือเหมือนกางเกงจะขาดแล้วนะ
아니 아니 작은, 작은 게 아니라 이 바지 자체 디자인이 원래 이렇게 많이
คือไม่ใช่ว่ากางเกงมันตัวเล็กหรือมันแน่นนะคือดีไซน์มันนะมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
네. 네, 근데 이 바지는 이제 이 공연을 마지막으로, 어, 집에다가 아껴두도록 하겠습니다.
ก็คือถือว่าครั้งนี้นะคะคอนเสิร์ตนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ใส่ตัวนี้แล้วก็หลังจากนี้ไปก็จะเก็บไว้ที่บ้านนะคะ
분명히 저기서 아버지가 집에다가 놔두면 찢어버릴 거라고 얘기했을 거예요, 지금.
ผมว่านะคุณพ่อน่าจะพูดอยู่คนเดียวว่าถ้าเอามาที่บ้านนะพ่อจะเอาไปทิ้งแน่เลย
아, 아, 제 집에다가 숨겨놓을 거예요? 본가에다가 숨겨놓을 게 아니라.
ผมว่าผมจะเก็บไว้ที่บ้านผมไม่ได้เก็บไว้ที่บ้านพ่อแม่
아버지가 찢어버리지 못하게.
กลัวว่าคุณพ่อจะเอาไปฉีกมันทิ้งอ่ะไม่เอา
네, 아, 서담이 너무 길었던 것 같은데, 자, 이제 슬슬 다음 곡으로 넘어가 볼까 합니다.
ผมว่าเราพูดคุยกันพอสมควรแล้วนะครับงั้นเข้าสู่เพลงต่อไปเลยไหมครับ
자, 다음 곡은, 어, 춤을 춰야 되니까 좀 풀러볼게요.
เพลงต่อไปผมต้องเต้นนิดนึง
네, 그럼 다음 곡 By the Way 가도록 하겠습니다. Let's go!
เพลงต่อไป By the way ครับ